สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอรัตนบุรีนะครับอยู่ในตัวอำเภอเลยนะครับมา ถ่ายคลิปหนังกลางแปลงนะครับบิ๊กเกมจากโฮมภาพยนตร์นะครับก็เลยมาเดินตลาดคลองถมนะครับ จริงๆมันมีงานตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันที่ 25 ถึง 28 วันนี้ 29 ธันวาคมเป็นงาน ฉลองเจ้าพ่อศรีนคร เตาเท้าเธอนะครับ อ่านตามป้ายนะครับเนี่ยปี 2565 เป็นงานงิ้วแต่ว่าเสร็จแล้ว เราก็มาเดินตลาดนะครับเพราะว่าบิ๊กเกมจากโฮมฉายที่วัดเหนือ นะครับเราก็เสร็จจากงาน ถ่ายคลิปนะครับมาเดินชมตลาดกันนะครับ ไป ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับนี่ของฝากยังมีอยู่ ขนมเบื้อง เกาลัก ถั่วสดๆ นี่นะครับบรรยากาศ ที่รัตนบุรียามค่ำคืนนะครับ ของกิน เดี๋ยวเราก็จะ เดินซื้อของกินก่อนนะครับ ผัดไทยหอยทอด น่ากิน หอยตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> มีเกี๊ยว
มากินทอดมันเลย
อ๋อทอดมันนึกว่าเกี๊ยววันนี้เกี๊ยวก็มี
ใกล้จะสุกแล้วค่ะ
ฮะ
ก็เพิ่งลงครับรออีกนาน
รออีกนานนะครับโอ้เพิ่งลง ทอดมันครับ มากับงานงิ้วเหรอครับพี่หรือว่าโอ้ยังไม่ได้กลับเหรอครับ
ครับผม ก็ว่าจะกลับวันนี้
อ๋อวันแล้วก็เลยเลยมาหนึ่งวันก็ขายต่อเลยโอ้นี่ครับแม่
ปกติเขาถึงวันที่ 1นี่แล้ว
อ๋อแต่ทำไมเลิกเร็วปีนี้ครับ
มันเงียบ
เงียบอ๋อ
คนคืองานมันจบแล้วคนเขาก็แบบ แค่มาเดิน
ไม่ได้มาเดินเที่ยว
มาในพื้นที่ คนข้างนอกเขาไม่ได้เข้ามา
ไม่ได้เข้ามาในเมืองเขาจะมี
ใช่ครับมีแต่ในพื้นที่
อ๋อมีแต่ในตลาดแต่ว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้เข้ามาเที่ยวในตัวเมือง
ที่ ครับเพราะว่าเขารู้ว่างานจบเมื่อวาน
อ๋องานจบเมื่อวานครับผม แล้วอยู่ที่ไหนครับนี่มาขายของตรงนี้
ขอนแก่นครับ
โอ้ไม่ไกลไม่ไกลครับครับ
ครับไม่ไกล 200 กว่าโล
ครับ <laughs> อยู่ขอนแก่น
เวลาอีก15 นาทีเหรอ
รออีก15 นาที15 นาทีใช่ไหมครับ เกิน
น่าจะประมาณ5 นาที5 นาที10
5 นาที
5 นาทีอ๋อเดี๋ยวจะกลับมาครับครับครับ
นาทีได้ ครับผม
พ่อค้าจากงานนี้
มันไม่เวียน
มาเดินต่อนะครับ ก็ขายต่อนะครับจริงๆงานตั้งแต่วันที่ 1นะครับฉลอง ตลาดรัตนบุรี ฝั่งนี้คือไป ท่าตูมนะครับ ฝั่งนี้คือไปโพธิ์ศรีสุวรรณ ก็ยังมีแม่ค้าพ่อค้าเยอะอยู่ แต่คนเขาชอบนั้นจะเข้าพื้นที่เหมือนที่พ่อค้าบอกกันนะ เข้าพื้นที่ที่ว่าคนมาจากคนในตัวข้าง นอกอำเภอไม่ได้มาเที่ยวนะครับ
เอาไส้กรอกไหม
ฮะเข้าไปดู โอ้ทุเรียน ลูกเบ้อเร่อเลยโอ้
<laughs> เราขึ้นจะหลายบาท
ลูกเบ้อเร่อเลยโลเท่าไหร่ครับนี่180นะครับนี่ครับขนาดนอกฤดูก็ขายเท่าในฤดูนะครับ สุดยอดนะครับขอบคุณครับเป็นแพ็คนะครับนี่แพ็คละ450นะครับ320มะขามด้วยนะครับ โอ้ มาเรียกว่า มาปิดงานให้นะครับนี่ นิคมออนทัวร์มาถ่ายคลิปหนังกลางแปลงก็ได้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ตลาดงานงิ้วหรือว่าตลาด รัตนบุรีในยามค่ำคืนนะครับของวันที่ 29 ธันวาคมนะครับวันนี้นะครับ ขนมเบื้อง ของกิน ของขบเคี้ยวเหมือนงานวัดที่เราเดินในกกากกันเนาะนางวัดกกากคล้ายๆกันกะละแม มันเยอะเลย
ตับ ใช่ไหม
สนไหม
ใช่ตุ๊บตับไหม
<laughs> ไม่แน่ใจ ไม่เสียนที่ทางนี้ผลไม้อ่ะ นี่ครับวัดกลาง วัดเหนือก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับวัดเหนืออยู่ฝั่งขวามือเรานะครับถ้ามาจากตรงนี้นะครับที่ผมไปถ่ายคลิปหนังมานะครับ วัดเก่าแก่ของรัตนบุรี บรรยากาศ ฝั่งนู้นเป็นขนมหม้อแกงขนมไทยแล้วก็ผลไม้ ฝั่งโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ ไป
แต่ว่ามันเงียบพวกผมก็ว่าจะไปหางาน
ไปหาที่อื่น
ที่
จริงๆขายต่อได้วันที่1นะครับพ่อค้าบอกว่าเงียบ
เพราะว่า
หมดงานก็เงียบเลยเหรอคะ
ก็เงียบเลยครับหมดงานเงียบเพราะเขารู้ว่างานถึงวันที่28เขาก็มาแค่28แต่ที่อื่นเขาว่าจัดงาน28ถึงวันที่2เนี้ยเขาก็เดี๋ยวดิหนาว
ก็อย่างที่บอกกันเนาะ
ขายยังไงคะเนี่ย
มี40 60 100ครับ
40 60
เอาละครับนี่แหละครับเราสั่งแล้วนะครับ สั่งไปกินบ้านด้วยแล้วก็สั่งกินในนี้ด้วยนะครับ
โอ้
สั่งเราไปทำบุญด้วยพรุ่งนี้วันพระนะครับ
พรุ่งนี้วันพระเหรอ
ครับ สีสันนะครับทอดมันปลากายนะครับ มีประมาณ5 นาทีเราสั่งไว้นะครับเดินกลับมานะครับยังไม่เสร็จนะครับทอดแบบไฟ
ไฟแรง
อ๋อไฟแรง
ไฟแรงนะครับ
นี่ขนาดไฟแรงนะครับนี่
กว่ามันจะสุก
พ่อค้าบอกไฟแรงแสดงว่าเซตหนึ่งก็ปาเข้าไปเกือบครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึงครับประมาณ
15 นาที
นั้นครับ
เต็มที่เนาะ
ครับ
ครับ ทอดมันปลากาย แล้วจะไปไหนต่อครับเนี่ย
นี่ มันสุกแล้วแต่ว่ารอให้มันคายน้ำมัน
อ๋อมันคายน้ำมันแล้วพี่จะไปไหนต่อจากนี้ไป
ก็ดูอยู่ครับ
อ๋อ ดูอยู่
ก็ดูแผนงานไปเรื่อยๆว่าตรงไหนน่าจะดีแต่
ครับ อ๋อดูอย่างนี้ไป
เห็นเขาบอกว่าบลบือ
บอระบือมหาสารคาม
ใช่ครับ
งานงิ้วเหมือนกันเหรอครับ
งานเขาดาวครับ
อ๋อเขาดาวโอ้
งานเขาดาว
เขาดาว
นี่ทำเองเหรอคะเนี่ย
รับเข้ามาครับทำเองบางทีต้นทุนก็
เยอะ
บางทีของลงก็ต้นทุนสูง ของขึ้นก็แพงไปก็
ตอนนี้มันตายตัว
รับเข้ามาคือตายตัว
ตายตัวแล้วก็ทอด
อย่างขึ้นก็ขึ้นบาท2 บาท
ครับยังพอรับได้อยู่
ใกล้สุกแล้วครับ
ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะครับพอเห็นสีสวยๆนะครับ ได้แล้วนะครับโอ้ ต้องสะเด็ดน้ำมันหน่อยนะครับ
ของเพื่อนเอา40ถุงหนึ่ง60 ถุงหนึ่ง
60 ถุงหนึ่ง
แยกแตง แยกแตงแยกน้ำจิ้ม
สีสันโอ้สี บรรยากาศตลาดยามค่ำคืนรัตนบุรีนะครับซื้อทอดมัน ความชำนาญนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้เดินทางมา เที่ยวตลาดรัตนบุรียามค่ำคืนนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งได้มาถ่ายคลิปหนังกลางแปลงได้มากราบพระ แล้วก็ได้มาเที่ยวตลาดยามค่ำคืนของอำเภอรัตนบุรี นะครับ เพื่อไป ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจริงๆมาเจตนามาว่าจะถ่ายผ่านไปเลย แต่ว่าเห็นเขาขายของเยอะก็เลยมาลงนะครับ ลงซื้อของนะครับ ไปกินเย็นนะครับ หลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จนะครับ เป็นคลิปหนังกลางแปลงนะครับอย่าลืมติดตามชมหลังจากคลิปนี้นะครับ จะเป็น หน้าที่ของบิ๊กเกมจากโฮมภาพยนตร์หนังกลางแปลงที่เรามาถ่ายทำคลิปกันในวันนี้นะครับ ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ